อำเภอพนามีเซเว่น2 อันและหัวกับท้ายเลยค่ะ ตามทางอะค่ะเพื่อนๆ ตามทางอะค่ะเพื่อนๆ อำเภอพนามีเซเว่น2 อันและหัวกับท้ายเลยค่ะ ค่ะตั้งแต่ปีใหม่ ตอนนี้ก็ยังไม่เอาออกค่ะสวยงามไหมคะเพื่อนๆ สวยงามเนาะ ประดับประดาตาม สะพานรัตนโกสินทร์200 ปีค่ะเพื่อนๆตั้งแต่ตอนยายติ๋มเป็นเด็กยังเป็นสะพานไม้อยู่เลย เดี๋ยวชมตามยายติ๋มไปเลยนะคะ สวยงาม สวยงาม ตามทางอะค่ะเพื่อนๆ สะพานรัตนโกสินทร์200 ปีค่ะเพื่อนๆตั้งแต่ตอนยายติ๋มเป็นเด็กยังเป็นสะพานไม้อยู่เลย สวยงามนะคะ ดูนอกจอตามทางอะค่ะเพื่อนๆ สวยงามนะคะ ดูนอกจอก็ เดี๋ยวชมตามยายติ๋มไปเลยนะคะ สวยงามนะคะเพื่อนๆสว่างไสวเลยค่ะโชติช่วงชัชวาลค่ะเพื่อนๆ สะพานรัตนโกสินทร์200 ปีค่ะเพื่อนๆตั้งแต่ตอนยายติ๋มเป็นเด็กยังเป็นสะพานไม้อยู่เลย สถานีตำรวจครับเพื่อน สวยงาม เดี๋ยวชมตามยายติ๋มไปเลยนะคะ ค่ะตั้งแต่ปีใหม่ ตอนนี้ก็ยังไม่เอาออกค่ะสวยงามไหมคะเพื่อนๆ สวยงามเนาะ ประดับประดา เดี๋ยวชมตามยายติ๋มไปเลยนะคะ สวยงามนะคะเพื่อนๆสว่างไสวเลยค่ะโชติช่วงชัชวาลค่ะเพื่อนๆ ขายยามีร้านขายทองไม่มีอย่างเดียวก็คือโรงหนังค่ะเพื่อนๆ ขายยามีร้านขายทองไม่มีอย่างเดียวก็คือโรงหนังค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวติ๋มจะเอาภาพบรรยากาศยามค่ำคืนค่ะ อำเภอพนาค่ะเพื่อนๆอำเภอพนาประดับประดาแสงไฟตั้งแต่ปีใหม่พุ่นหัวกับท้ายเลยเซเว่นอีเลฟเว่นเจริญเหมือนกันนะคะมีบิ๊กตรงบิ๊กซีค่ะมีหมูกระทงกระทะ มีร้านค่ะตั้งแต่ปีใหม่ ตอนนี้ก็ยังไม่เอาออกค่ะสวยงามไหมคะเพื่อนๆ สวยงามเนาะ ประดับประดา เดี๋ยวติ๋มจะเอาภาพบรรยากาศยามค่ำคืนค่ะ อำเภอพนาค่ะเพื่อนๆอำเภอพนาประดับประดาแสงไฟตั้งแต่ปีใหม่พุ่นทางทางอะค่ะเพื่อนๆ สวยงามนะคะเพื่อนๆสว่างไสวเลยค่ะโชติช่วงชัชวาลค่ะเพื่อนๆ สวยงามนะคะ ดูนอกจอก็ เดี๋ยวชมตามยายติ๋มไปเลยนะคะ ถึงจุดมุ่งหมายแล้วค่ะเพื่อนๆยายติ๋มก็ถือโอกาสสวัสดีเพื่อนๆนะคะ Good night ค่ะ ถึงจุดมุ่งหมายแล้วค่ะเพื่อนๆยายติ๋มก็ถือโอกาสสวัสดีเพื่อนๆนะคะ Good night ค่ะ สะพานรัตนโกสินทร์200 ปีค่ะเพื่อนๆตั้งแต่ตอนยายติ๋มเป็นเด็กยังเป็นสะพานไม้อยู่เลยหัวกับท้ายเลยเซเว่น เซเว่นอีเลฟเว่นเจริญเหมือนกันนะคะมีบิ๊กตรงบิ๊กซีค่ะมีหมูกระทงกระทะ มีร้าน สวยงาม สวยงามนะคะ ดูนอกจอก็ เดี๋ยวติ๋มจะเอาภาพบรรยากาศยามค่ำคืนค่ะ อำเภอพนาค่ะเพื่อนๆอำเภอพนาประดับประดาแสงไฟตั้งแต่ปีใหม่พุ่น เดี๋ยวชมตามยายติ๋มไปเลยนะคะ ขายยามีร้านขายทองไม่มีอย่างเดียวก็คือโรงหนังค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ตั้งแต่ปีใหม่ ตอนนี้ก็ยังไม่เอาออกค่ะ สวยงามไหมคะเพื่อนๆ สวยงามเนาะ ประดับประดาค่ะ ตั้งแต่ปีใหม่ ตอนนี้ก็ยังไม่เอาออกค่ะ สวยงามไหมคะเพื่อนๆ สวยงามเนาะ ประดับประดา ถึงจุดมุ่งหมายแล้วค่ะเพื่อนๆ ยายติ๋มก็ถือโอกาสสวัสดีเพื่อนๆนะคะ Good night ค่ะเลยค่ะ ตอนนี้ก็ลาดปูนแล้ว ข้างล่างก็เป็นห้วยพะเหลาค่ะ ขายยา มีร้านขายทอง ไม่มีอย่างเดียวก็คือโรงหนังค่ะเพื่อนๆ